ครับสวัสดีครับวันนี้นะครับก็มีคำถามนะครับจากในในเพจนะครับ ว่าแหนแดงหนึ่งกิโลนะครับได้เยอะได้ประมาณเท่าไหร่นะครับได้เยอะไหมนะครับ ก็เลยถ่ายคลิปให้ดูนะครับว่าแหนแดงหนึ่งกิโลนะครับอันนี้ใส่เป็นถุงขนาดสิบสองคูณสิบแปดนะครับก็เกือบเต็มนะครับ สิบสองคูณสิบแปดเกือบเต็มนะครับสำหรับท่านที่มีบ่อเล็กๆนะครับ บ่อไม่ใหญ่มากนะครับ ก็สามารถที่จะสั่งซื้อหนึ่งกิโลได้นะครับนะครับ มีพื้นที่จำกัดอะไรอย่างเงี้ยนะครับสามารถที่จะไม่ต้องไม่ต้องซื้อเยอะนะครับโลนึงก็ขยายได้เยอะนะครับ หรือว่าท่านใดนะครับที่อยากจะเลี้ยงเยอะๆหน่อยนะครับก็แนะนำนะครับมีโปรโมชั่นสามกิโลนะครับสามกิโลก็ห้าร้อยบาทนะครับส่งฟรีนะครับเก็บเงินปลายทางนะครับโลนึงก็ส่งฟรีเหมือนกันนะครับ มีเก็บเงินปลายทางเหมือนกันนะครับนะครับก็จะประมาณนี้นะครับให้ดูนะครับแหนแดงหนึ่งกิโลนะครับ จะแพ็คแบบนี้นะครับลักษณะการแพ็คนะครับ ปกตินะครับผมก็จะผึ่งไว้นะครับ ตั้งแต่จะตักไว้ตั้งแต่เมื่อคืนแล้วครับแล้วก็เอาผึ่งลมไว้นะครับถึงตอนเช้ามานะครับ ประมาณช่วงนี้นะครับช่วงเที่ยงๆนะครับผมก็จะเอาไปส่งให้นะครับแพ็คแล้วก็ไปส่งให้นะครับ ซึ่งบางทีนะครับด้วยสภาพอากาศที่มันร้อนนะครับแหนแดงอาจจะตายได้นะครับก็แต่ก็ไม่ต้องห่วงนะครับเรื่องเรื่องการที่ว่าแหนแดงตายนะครับเดี๋ยวผมก็มีเคลมให้อยู่แล้วนะครับผมได้ทำคลิปไว้หลายๆคลิปอยู่นะครับว่าถ้าแหนแดงตายผมก็จะมีเคลมหรือว่าคืนเงินให้นะครับไม่มีปัญหานะครับไม่ต้องห่วงนะครับว่าสั่งซื้อไปแล้วนะครับผมจะทิ้งนะครับจะไม่รับผิดชอบนะครับก็อยากให้ทุกท่านนะครับได้เลี้ยงนะครับแล้วก็เอาไปใช้ประโยชน์นะครับเผื่อจะได้ช่วยลดต้นทุนนะครับสำหรับการทำการเกษตรนะครับวัตถุประสงค์ของผมก็จะมีประมาณนี้นะครับโอเคครับผมก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ